ขอออกความเห็นมากไปกว่านี้ก็แล้ว
ขอสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
ประเด็นสำคัญจริงๆ คือ
นี่ครับที่ปลอม IP ครับ
ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อจากอาชญากรรมฝีมือของเขาอีก
แบบนี้ครับ
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ขอแบบนี้ กดเริ่มแล้วกดเริ่มเกมผีนี้ครับ
เขาหายตัว ไปดื้อๆหายตัวไปโดยไม่เปิดโปงจุดอ่อนของระบบซิบิล
เขาก็ต้องใช้ที่นี้ด้วยครับเพราะเขา
และทำลายความเชื่อมั่นของระบบ
แบบนี้ครับ
แม้แต่นิดเดียว
เดี๋ยวผมปรับเปลี่ยน
พวกเธอคือปลายทางของระบบ ส่วนผู้คนก็รับรู้และเข้าใจระบบผ่านปลายทางอย่างเดียว
นี่คืออะไรครับ
เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นในระบบจะถูกประเมินจากการที่ปลายทางทำงานได้เคร่งครัดเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน ถ้าพวกเธอสงสัยโดมิเนเตอร์ มันอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ประชาชนจะตั้งคำถามกับวิถีสังคมในตอนนี้
นี่ครับ ไปแบบนี้เลยครับ
เข้าใจที่พูดใช่ไหม
เหมือนรายงานที่เอามาส่งเมื่อครู่จะมีจุดบกพร่องครับ
ดีมาก ทำมันส่งใหม่ก่อนเช้าพรุ่งนี้นะ แต่เธอคงต้องเตรียมคำอธิบายดีๆ ที่พวกลูกน้องยอมรับได้เอาไว้ด้วย
ผมจัดการเองครับ
เยี่ยมมาก กิโนสะคุง เธอเป็นคนอย่างที่ฉันคาดหวังเอาไว้จริงๆเลยนะ จับตัวมนุษย์ชนะเก็บให้ได้ รีบกันตัวเขาออกมาจากสังคมให้ไวที่สุด
นี่ครับไปครับ
แต่ห้ามฆ่านะ เพราะการ